หนึ่งคำถามหนึ่งค่ะ ที่จะสามารถทำให้คุณสร้างความมั่นใจกับตัวคุณเอง เด็ดเดี่ยวและกล้าตัดสินใจในการเลือกที่จะลงมือทำอย่างชัดเจนแล้วแน่วแน่คำถามนั้นที่คุณต้องมีกับตัวคุณเองก็คือว่า สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นี้กำลังนำพาตัวคุณและคนที่คุณรักไปสู่จุดไหนของชีวิต การลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณตัดสินใจเลือก ด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวและมีความชัดเจน นั่นจะยิ่งทำให้สิ่งที่คุณลงมือทำค่ะ สามารถพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จได้ เหมือนกับเวลาคุณยิงธนูออกไปค่ะ คุณยิงธนูไปสู่เป้าหมายของคุณด้วยความแน่วแน่ ด้วยสายตาที่มันชัดเจน โอกาสอย่างสูงมากๆ ที่คุณจะสามารถยิงธนูไปสู่จุดศูนย์กลางที่คุณต้องการ ชีวิตเราหรือการทำงานของเราทุกๆคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมีคำถามกับตัวคุณเองและคุณตอบคำถามได้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้กำลังพาคุณและครอบครัวของคุณคนที่คุณรักไปสู่จุดไหนของชีวิต ไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิต หรือกำลังทำให้ชีวิตคุณดิ่งลง นั่นจะสามารถทำให้คุณลงมือทำได้อย่างชัดเจนมากขึ้น หรือถ้าคุณตอบคำถามได้ว่ากำลังพาชีวิตของคุณนั้นดิ่งลงไป หรือกำลังสร้างความกังวลความวิตกกังวลให้กับคุณ คุณจะได้หยุดในการลงมือทำทันทีค่ะ และจะได้หาลู่ทางใหม่ให้กับชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดคำถามที่เยี่ยมยอดจะสามารถสร้างคำตอบที่ยอดเยี่ยมให้กับชีวิตของคุณเสมอ เราทุกๆคนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เมื่อคุณกล้าที่จะเปลี่ยนคำถามในชีวิตของคุณค่ะ คิดใหม่ทำใหม่ชีวิตใหม่ by ครูพี่ปิ๋วค่ะ